รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสลูกไม้ทั้งชุดเลย ลูกไม้นะคะ พี่เนื้อดีมากๆ พี่ดูเนื้อนะ งานเป็นเกรดขายส่งผ้าดีมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะ แล้วเป็น feel แบบใส่กั๊กคลุมแบบนี้นะคะ เป็นเดรสนะ เย็บติดนะพี่ แขนนะคะ ใส่สบายนะ ตัวนี้นะ และชายกระโปรงนะ เป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากๆนะ เป็นไม่ได้ตัดชายตรงนะ ซับในทั้งชุดให้อย่างดีเลย ซับในเนื้อหนาอย่างดีค่ะ ด้านหลังก็ลูกไม้เนื้อสวยแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผ้าไม่คันนะคะ พี่ผ้าดีมากๆ ตัวนี้นะคะ ลูกไม้อย่างดีเลย รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ 38 นิ้วนะคะ เนี่ยเป็นชุดเดรสนะลูกค้า ตัวนี้นะคะ พี่สูงไม่เกิน 160 ใส่สวยนะ ตัวนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาว 38 นิ้ว แขนนะคะ พี่ยาว 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย ผ้าดีมากๆ ทรงสวยมากๆค่ะ พี่ ตัวนี้ให้พี่พิเศษจริงๆนะ หาไม่ได้แน่นอน ให้แค่ 299 เท่านั้นกับเนื้อลูกไม้เนื้อนี้นะ พี่ดูนะ เอาไปแค่ 299 ค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสด้วยนะพี่ไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่คุ้มมากๆบอกเลยตัวเนี้ยให้แค่ 299 เท่านั้นนะคะ สีขาวไอ้ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ พี่แล้วจะบอกว่าพี่ดูซับในนะ อันนี้สีขาวนะ ซับในเนื้อหนาแบบนี้เลยนะคะ พี่ให้อย่างดีซับในเนื้อหนาทุกชุดเลย ถ้าผ้าไม่หนาไม่กล้าส่องไฟผ้าดีมากๆ ตัวนี้เรียกสีขาวนะคะ พี่ สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีชานะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชาเป็นสีส้มชานะ 299 เท่านั้นนะคะ พี่สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ เนื้อสวยมากๆค่ะ พี่ลูกไม้ทั้งชุดเลยอย่างดีเลย 299 เท่านั้น และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าเขียวมิ้นท์นะคะ พี่มันจะเป็นเขียวอมฟ้านะพี่ให้พี่แค่ 299 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้เป็นชุดเดรสนะ ลูกไม้ทั้งตัวเลยทั้งหน้าและหลังและซับในอย่างดีเลย คุ้มมากๆค่ะ พี่ให้พี่แค่ 299 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวมิ้นท์นะคะ เขียวอมฟ้านะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีดำจ้า สีต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้